ก็ วันเกิดพี่ปีนี้ จริงๆแล้วก็ทุกปี ถ้าให้ถามพี่ว่าพี่อยากได้อะไรก็พี่ก็คงบอกว่าไม่อยากได้อะไรเลยแต่ว่ายังไงแล้วหนูก็ต้องให้อยู่ดีเพราะว่ามันก็เป็นโอกาสพิเศษ ก็คิดไม่ออกว่าจะซื้ออะไรให้เพราะว่าจริงๆแล้ว พี่ก็มี ครบทุกอย่างแล้วก็ ถ้าจะให้อะไรสักอย่างหนึ่งก็อยากจะทำแบบอยากจะทำอะไรที่ทำด้วยตัวเองเป็นแบบ ความตั้งใจที่อยากจะให้เป็นพิเศษหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าด้วยความที่ เวลามันก็ไม่ค่อยมีพอมากนักสำหรับการทำสิ่งประดิษฐ์หรือว่าของทำแฮนด์เมดอะไรแบบนี้ก็ ทำอย่างอื่นที่ก็พิเศษเหมือนกันแล้วกัน เรื่องไข่หนูก็อยากจะแก้ตัวกับพี่นะไข่เจียวยางมะตูมของหนูอะที่มันสุกข้างนอกแต่ว่าข้างในมันไม่สุกแล้ววันนั้นพี่ก็อดทนกินแล้วบอกว่าอร่อยหนูขอบคุณมากเลยอะวันนั้นอะแต่ว่าพอมีไข่ของพ่อมาพี่ก็ไม่กินไข่เจียวของหนูเลยวันนี้หนูมาแก้ตัวไป เป็นไงดูดีจะตาย พี่ก็ชอบกินไข่เจียวทำไมถึงชอบกินไข่เจียวหนูว่าพี่กินเป็นคนที่กินง่ายมากเลยอะมีไข่เจียวแล้วก็ข้าวเหนียว เป็นคนแบบอยู่ง่ายกินง่ายดีแต่บางทีก็ง่ายจนเกินไปจนแบบเวลามีอาหารแบบดีๆมาอะไรอย่างนี้พี่ก็แทบจะไม่กิน หนูว่าวันนี้ไข่เจียวหนูไม่เป็นยำมะตูมแล้ว แต่ว่ามันจะไหม้หรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ดูดีดูดี มันดูดีอ่ะมันดูดีอ่ะ สุกยังก็ไม่รู้อ่ะ นี่คือกินได้เปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวให้น้องๆทีมงานลองชิม ยัง เริ่มจะไหม้แล้วเนี่ย ยังไม่สุก เหมือนเดิมอ่ะ นอกจากจะไม่สุกแล้ว ยังไหม้ด้วยขอบๆเดี๋ยวดูก่อน สุกอ่ะพี่ ไข่เจียวหนูไม่เป็นยางมะตูมแล้วทำได้แล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ต่อไปนี้ก็กินไข่เจียวหนูได้แล้วนะหนูแก้ตัวแล้วนี่ ก็ มีหลายอย่างที่อยากจะขอบคุณนะคะในความน่ารักน่าเอ็นดูของพี่โน่คืออย่างที่เห็นนะคะพี่โน่เป็นคนที่แบบว่า พี่ไม่เคยกางผ้าเช็ดตัวจะกางเฉพาะช่วงเวลาที่หนูบอกแล้วพอพี่ลืมพี่ก็จะหุบผ้าเช็ดตัวแบบนี้ แล้วมันก็เหม็นอับ แล้วหนูก็ต้องกางให้พี่แบบนี้ทุกครั้งแล้วพี่ก็ลืมประจำแต่ก็เป็นความน่าเอ็นดูเพราะว่าหนูก็คิดว่าวันหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าพี่เป็นคนเจ้าระเบียบขึ้นมาแล้วเกิดพี่แบบเรียบร้อยทุกสิ่งอย่างแล้วไม่มีอะไรให้หนูทำหนูก็คงจะรู้สึกเหงาอยู่เหมือนกัน ความน่ารักของพี่ก็มีเยอะค่ะนี่ก็อีกอย่างที่น่ารักคือพี่ก็ทำให้หนูเห็นว่าอะไรที่พี่เป็นมาพี่ก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้นคือ ถึงพี่จะมีครอบครัวเพิ่มแต่ว่า ความรักในแฟนคลับหรือว่าความเอาใจใส่ความภูมิใจในความเป็นพี่ก็ยังอยู่อะไรที่แฟนคลับให้มาอันนี้เป็นแบบเสื้อที่ไปเล่นสกูลทัวร์ที่โรงเรียนอะไรสักอย่างโดยส่วนใหญ่ก็ทุกโรงเรียนเขาก็จะได้แบบนี้กลับมาแล้วเขาก็เอามาแขวนเป็นที่ระลึกเป็นความภูมิใจของพี่มันก็เป็นอะไรที่แบบ มุมน่ารักของพี่น่าเอ็นดู ดอกไม้ที่พี่ชอบก็คือดอกไฮเดรนเยียอันนี้ก็คืออันที่หนูซื้อให้อันนี้คืออันที่พี่ซื้อให้หนู ของพี่ซื้อให้หนูสวยกว่าอีกทั้งที่หนูเป็นผู้หญิงก็ ขอบคุณในความอ่อนโยนในความแบบ ความมุมน่ารักของพี่ที่ก็ยังมีกันถึงทุกวันนี้เราก็ยังพยายามที่จะ ทำให้ สิ่งดีๆมัน ชื่นใจในทุกวันแล้วก็ความอ่อนโยนของพี่ก็ จากที่ตอนแรกหนูอาจจะเห็นพี่เป็นคนแบบแมนๆลุยๆแต่พอได้อยู่กันไปเรื่อยๆก็ขอบคุณที่ ความอ่อนโยนตรงนั้นของพี่ทำให้ ความอ่อนโยนของหนูก็ออกมามากด้วยเช่นกัน ก็ อย่างเช่นแบบว่า พี่บอกว่าพี่ไม่ชอบแมวเลยแต่ว่า พออยู่กับแมวของหนูไปนานๆอย่าง อีจิ๋วเอ้ยน้องจิ๋วตัวนี้ก็ ไปก่อนลูก มันก็ไม่ได้น่ารักมากเท่าไหร่มันเอาแต่ใจแต่ว่าหนูก็รู้ว่าพี่รักจิ๋วเหมือนกัน ในความไม่เป็นระเบียบของพี่แต่ว่ามันก็จะมีอย่างหนึ่งที่ พี่ไม่เคยลืมถึงแม้พี่จะลืมทุกอย่างที่หนูบอกว่าเอานั้นไปวางตรงนี้นะตรงนี้ควรจะทำอย่างนั้นอย่างนี้นะ มีอย่างหนึ่งที่หนูขอบคุณแล้วก็เป็นความแบบน่ารักมากๆมากๆเลยของพี่คือพี่ไม่เคยจะลืมที่จะ บีบยาสีฟันไว้ให้หนูแล้วก็วางให้หนูตรงนี้ ทุกเช้าแล้วก็ทุกก่อนนอน คือหนูเข้าใจว่าพี่อยากให้หนูแปรงฟันบ่อยๆ ก็เป็นอะไรที่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ ก็หนูก็ยังได้รู้ว่าทุกครั้งที่พี่กำลังจะไปทำงาน พี่ก็ยังนึกถึงว่าเดี๋ยวหนูต้องตื่นมาแล้วก็แต่งตัวแปรงฟันออกไปข้างนอกทำงานเหมือนกัน แล้วก็ทุกครั้งที่พี่กลับมา ก็ มี แปรงสีฟันยาสีฟันบีบไว้เพื่อก่อนนอนหนูจะได้ แปรงฟันก่อนนอน ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ 1 โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่ 4 ถึง 7 ก็ได้บอก ถึงความรักของคริสเตียนจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่คริสเตียนนะคะ หลายๆคนที่เคยได้อ่านพระวจนะข้อนี้ก็นำไปใช้กับชีวิตรักของตัวเองได้ชีวิตคู่ของตัวเองหรือว่าจะเป็นครอบครัวของตัวเองได้ เราสองคนก็ใช้พระวจนะข้อนี้ในการดำเนินชีวิตคู่แล้วก็ ยึดหลักธรรมคำสอนนี้มาโดยตลอดถึงทำให้เราเนี่ยได้มองข้ามสิ่งที่ไม่ดีของเราสองคนไปแล้วก็สนับสนุนกันแต่ในสิ่งที่ดีๆเพราะว่าสิ่งที่พระคัมภีร์ข้อนี้บอกเนี่ยก็ได้บอกถึงใจความสำคัญอยู่แล้วที่บอกว่าความรักนั้นต้องอดทนนานไม่หยิ่งผยองไม่อิจฉาไม่อวดตัวที่สำคัญที่สุดที่โมเห็นว่าเป็นสิ่งที่ควรกระทำจริงๆนั่นคือการที่ ไม่ ใส่ใจในความผิดของอีกคนหนึ่งแต่ว่าเราควรจะยินดีกับสิ่งที่เป็นความจริงแล้วก็สิ่งที่ถูกต้องก็ ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพี่โน่ค่ะที่ เรายังรักแล้วก็ยึดในหลักธรรมข้อนี้ทำให้เรามีกันและกันจนถึงทุกวันนี้จริงๆแล้ววันนี้ก็มีของที่ไม่ใช่ของสิจริงๆแล้วก็มีสิ่งที่โมไม่เคยทำมาก่อนเลยในชีวิตนี้ไม่มีทักษะไม่มีความรู้ในการทำเลยแต่ก็อยากจะให้เป็นของขวัญวันเกิดเพราะว่าเป็นวันพิเศษอยากจะให้พี่มีความสุขก็เลยพยายามไปลองทำมาไปฝึกทำมาค่ะก็เริ่มเลยแล้วกันเนาะ มื้อนี้ ก็อยากสิอวยพรพี่เป็นภาษาอีสาน หลายๆคนอาจสิอยากเฮ็ดโตเป็นคนในเมือง แต่ หนูมีพี่ มีครอบครัวพี่ มีหมู่ จึงทำให้หนูรู้สึกว่าภาษาอีสานเป็นภาษาที่น่าฮัก หนูมักเพลงอีสานฮักคนอีสานมีสามีกะเป็นคนอีสาน แล้วก็ตั้งใจว่าถ้ามีลูกก็สิให้ลูกเว้าภาษาอีสานนำ หนูขอบคุณพระเจ้าที่ส่งพี่มาเป็นคู่ชีวิต ขอบคุณที่พี่ฮักหนู ดูแลหนู แล้วก็ครอบครัวหนูมาเป็นอย่างดี ขอให้พี่มีความสุขหลายๆ บ่ว่าสิเป็นสุขกายสุขใจ บ่ว่าพี่สิเฮ็ดอิหยัง ขอให้พี่ฮู้ว่าพี่มีหนูกอดพี่ไว้เสมอ โดยเฉพาะช่วงที่พี่เมื่อยล้า ช่วงที่พี่หมดกำลังใจ ขอให้พระเจ้าอวยพรพี่ ให้พี่ทำทุกอย่างที่พี่ตั้งใจให้ประสบความสำเร็จ หนูฮักพี่ พี่ฮู้ว่าหนูฮักพี่หลายส่ำใด ถึงสิบ่ค่อยได้แสดงออก แต่มันก็มีความโหยหาอยู่ลึกๆ พี่เฮ็ดเพื่อคนอื่นมาตลอด หนูก็อยากเห็นพี่ยิ้ม อยากเห็นพี่หัว วางเรื่องหนักๆลงจักหน่อย ที่รักของหนู คนดีของหนู คนเก่งของหนู หลังจากวินาทีนี้ หนูมีสิ่งหนึ่งที่พิเศษ สิทำให้พี่ยิ้มหน้าบานเลย ในวันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิดมาใช่ไหม ฉันคงไม่มีอะไรมากมาย นอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้าทุกดวงดาราให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี ชาจาจาริดาดาจาจาจาริดาดาดาจาริดาดา ถ้าฉันขออะไรได้อย่าง ฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ในวันที่ไม่มีฉันข้างกาย ดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้าทุกดวงดาราให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ ที่ยังมีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. You. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อธิษฐานก่อนเป่าเด้ออ้าย
ใน วันนี้เป็นวันเกิด
เห็นป่ะพอมารวมกันแล้วมันพัง
เอาใหม่อีกรอบลอง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง ดวงดาราให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งดีๆไม่มีเรื่องร้าย
เอ้ย
ต้องลองในคลิปดูอีกทีพี่
โอ้ยมันยาก
Take
ห้า
5 3 2 1 action
ประสบความเอาใหม่เอาใหม่ประสบความ
Take 8 3 2 1
Action
พระเจ้า ที่ส่งพี่มาเอาใหม่
ครับเป็นเทียนครับทีมรัฐ
เป็นยัง
Take 9 3 2 1
Action
พาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดียังมีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่เฮ้ยมั่วแล้วอะฟ้าจะมี
เอาใหม่พี่ไม่เป็นไร
โอ้โหกำลังซึ้งเลย คัดครับ
ไหม ใน วันที่ไม่มีฉัน เอาใหม่ ฟ้า เฮ้ย เอาใหม่ มันลืมร้องไปท่อนหนึ่ง
ครับ
อธิษฐานก่อนเป่าเด้ออาย
ครับโอ้แบบหมดพอดี